สวัสดีครับ วันที่ 18 วันที่ 18 มีคำอวยพรมาฝากนะ คำอวยพรในวันตรุษจีนนะ ตรุษจีน ขอให้สุขภาพดี มั่งมีเงินทอง ร่ำรวย สุขใจ เดินทางปลอดภัย อันนี้คือสุดยอดปรารถนา ร่ำรวยมั่งคั่ง สตางค์อยู่ครบ จ่ายก็ไม่หมด เหลือใช้ <laughs> เหลือใช้ ก็ไม่ได้ขึ้นรายวัน วันนั้นมีลูกๆ นักเรียนมากันเยอะ เด็กๆ มากันเยอะ ก็ว่าจะ ตอนตกลงกันว่าตอนเย็นจะทำเรื่องนี้ ตอนกลางวันจะทำเรื่องนี้นะ ก็บอกว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะขึ้นช่วงเที่ยงนะ ช่วงเที่ยง ช่วง 4 โมงจนถึงเที่ยงครับ 4 โมงครึ่งจนถึงเที่ยง ถ้าเสาร์อาทิตย์ ถ้าวันธรรมดาก็จะขึ้นช่วงประมาณสัก 5 โมง 5 โมง 5 โมงกว่าๆ ไปจนถึงเที่ยง ประมาณ 45 นาที 30 ถึง 45 นาที อันนั้นคือข้อคุยกับบรรดาลูกๆ ไว้เนาะ ลูกๆ ไว้ เพราะว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนะ แต่ว่าถ้าเป็นคนโต ถ้าเป็นคนโตก็จะเป็นช่วงตอนเย็นเนาะ ตอนเย็น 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 แต่ทีนี้ ณ ช่วงนี้ยังไม่ปกตินะ ยังไม่ปกติ ก็เลยยังไม่ได้ขึ้น ยังไม่ได้เข้าสู่ตามที่คุยกับเด็กไว้เนาะ ตามที่คุยกับเด็กไว้ เด็กก็เลยจะไม่รู้เนาะ เพราะว่าตอนพอเข้ามาแล้ว เรื่องหายไม่เห็นมีขึ้น สวัสดีหนึ่งท่านเนาะ สวัสดีหนึ่งท่าน ถ้าใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์ทักทายเข้ามาได้นะ ได้ยินเสียงชัดไม่ชัดยังไง แต่ว่าภาพนี่ชัดแล้ว มีคนเข้ามาหนึ่งคน สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีน้อง น้องอะไร อีมี่ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ทำโนแลนนะครับ สวัสดีครับผม อะไร <laughs> ไม่มีอะไรครับผม ตอนนี้ กำลังยังไม่ได้เริ่มต้นเรื่องนะสวัสดี 11 ท่านนะครับ สวัสดี 11 ท่าน ถ้าใครมาแล้วก็คุย พิมพ์พูดคุยได้นะครับ ก็ว่ายังสู้ สู้อะไร <laughs> อยากสู้ เพราะใจมันไม่แพ้ สู้ทุกเรื่องครับ สู้ทุกเรื่องที่จะเป็นเรื่องงานเรื่องการดำเนินชีวิต ผู้ชายนี่พูดภาษาสเปนได้ไหม ผู้ช่วยพูดภาษาสเปนได้ไหม ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ ผู้ช่วย ถ้าใน AI น่าจะได้นะ น่าจะได้ น่าจะได้ทุกภาษา ถ้าผู้ช่วยภาษาน่าจะได้ทุกภาษา แต่ผมอ่ะ ผมพูดไม่ได้ครับภาษาสเปน พูดได้เฉพาะภาษาไทย ภาษากลางนะครับ ภาษาอีสาน ภาษาส่วยได้นิดหน่อย ภาษาเขมรได้นิดหน่อย แล้วก็ภาษาอังกฤษก็พอได้นิดนิดหน่อยหน่อยเหมือนกันนะครับ เป็นคนสเปนนะครับ <laughs> ตามผู้ชายนี้พูดภาษาสเปนได้ไหม ก็ตอบว่าไม่ได้เนาะ สเปนไม่ได้เลย สเปนไม่ได้ ภาษาอังกฤษอาจจะพอได้ ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาทักแล้วก็เข้ามาคุย เข้ามาทักแล้วก็มาคุย น้องตัว E นะ น่าจะคำว่า E อีมินะครับ อีมิ <laughs> โอ้ อย่าอ่านนะ ชื่อไม่น่าใช่ ทางศาสนานะครับ ถือว่าใจเป็นเรื่องสำคัญ ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จได้ด้วยใจนะ ถ้าใจดีจะพูดจะทำทุกอย่างก็ดีหมด แต่เรื่องว่า ตามหัวข้อชื่อเรื่องที่ตั้งกันจะคุยวันนี้ก็คือ สู้ต่อ ยังสู้ ชื่อว่ายังสู้ สู้เรื่องอะไร ทำอะไรก็สู้นะ แน่ๆ เหมือนหลานชาย อันนี้เขาก็สู้ครับ สู้มาทำรถครับ ทำรถจากหลัง อย่างหลัง เขาเก่งมาก นี่สู้ตลอด ซนตลอด ซนไหม ไม่ซน คิดสร้างสรรค์ เพราะว่าที่สู้เพราะว่าใจมันยังไม่แพ้นะ ถ้าใจมันสู้ทำอะไรได้ทุกอย่าง คุณสามารถเป็นทุกอย่างที่คุณอยากเป็นได้ ถ้าใจคุณไม่แพ้ก่อน แต่คุณจะเป็นอะไรไม่ได้เลย ถ้าใจคุณไม่สู้นะ เหมือนเนี่ย ผมซื้อมา อุตส่าห์ไปซื้อมา กะจะโตใน TikTok ให้ได้ แต่ซื้อมาแล้วอ่านไม่จบครับ อ่านไม่จบวางทิ้งนี่ มันแสดงว่าใจไม่สู้ ใจไม่สู้ แต่ตอนนี้กลับมาใหม่ ตอนนี้ขึ้นไลฟ์ใน TikTok เกือบประจำ เกือบประจำ แล้วก็ใน YouTube ใน YouTube นี่ก็คิดว่าจะสู้นะฮะ คิดว่าจะสู้ก็ ตอนนี้จะเริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะ จะเริ่มทำให้เป็นประจำ อาจจะทำเป็นประจำ ก็ตอนกลางวัน วันธรรมดา ก็จะเริ่มตอนเที่ยง ตอนเที่ยงสัก 5 โมง 20 20 ถึงประมาณเที่ยงสัก 15:20 เหมือนกันนะครับ ประมาณ 45 นาทีถึงชั่วโมง เพราะว่าเวลาเป็นเวลางานอยู่ เป็นเวลางานอยู่สำหรับเรา และเห็นว่าสมาชิกช่องบางส่วนก็เป็นลูกๆ นักเรียนกัน เหมือนน้องตัวอีนี่ก็ทายว่าจะเป็นนักเรียนเหมือนกัน น้องตัวอีอายุเท่าไหร่ละ น้องอีไมนะ อีไมนะ อีไมหรืออีเมอร์นะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ อายุกี่ปีละ ทายว่าไม่น่าเกิน 15 ปี สูงสุด 12 ปี สูงสุด 12 ปี ใช่หรือเปล่า ก็ใครเข้ามาแล้วนะครับ ได้ยินครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไม่ชัดเจนยังไงครับ ก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับ เข้าใจเรื่องที่พูด ไม่รู้ว่าพูดอะไรครับ พิมพ์มาได้เพื่อจะได้พูดเรื่องที่เราจะได้คุยกันเป็นเรื่องเดียวกัน ตอนนี้ก็อยากรู้แต่ละคนอายุเท่าไหร่นะ เพราะว่าพยายามจะได้สื่อสารได้คุยในเรื่องที่ให้เหมาะกับเพศวัย เพศวัย ถ้าเป็นคนโตก็จะพูดเรื่องการทำมาหากิน ตั้งใจ ช่องนี้ตั้งใจเป็นช่องจะพูดเรื่องภูมิปัญญาชาวบ้าน การรักษากาย รักษากาย รักษาใจ ด้วยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยสมุนไพรรักษากายถ้ากายปกติเราก็ไม่ต้องรักษานะ ถ้ากายปกติเราก็ไม่ต้องรักษาแต่เราก็พยายามรักษากายให้มันมีความปกติก็เกิดจากการที่เราปฏิบัติตามหลักของภูมิปัญญาชาวบ้านเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง ถ้าร่างกายเราแข็งแรง ร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์ ในทางศาสนา พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ตามภาษา ภูมิปัญญาชาวบ้าน ท่านบอกว่า มีเงินแสนเงินล้านมีเงินแสนเงินล้านก็ไม่มีความหมายถ้าร่างกายไม่แข็ง นั่น ทั้งสอง สำนวนที่ยกมาทั้งที่เป็นสำนวนสุภาษิตพุทธศาสนาสุภาษิต ของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าอโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ นั่นก็แสดงเห็นถึง ความสำคัญของการรักษา กาย ให้ดี เพื่อให้ไม่มีโรคถ้าเราไม่มีโรคนะครับ เป็นที่มาของความมั่นคง ทุกอย่างคนเราจะมั่นคงหรือไม่มั่นคง ขึ้นอยู่กับร่างกายแข็งแรง ถ้าร่างกายไม่แข็งแรง จะไม่มั่นคงจะไม่รวยนะถ้าอยากรวยต้องร่างกายต้องแข็งแรงก่อน ถ้าร่างกายไม่แข็งแรง รวยไม่ได้ เพราะมีเงินมาก็จะไปใช้รักษาตัวเอง นั่นก็เลยจะมาพูดเรื่องภูมิปัญญาชาวบ้านในการรักษากาย ให้แข็งแรง รักษาใจให้มีความมั่นคงรักษาใจให้มีความมั่นคง มั่นคงเข้มแข็ง ไม่โกรธง่ายไม่หงุดหงิดง่ายไม่เสียอารมณ์ ไม่ถูกอะไร ทำให้ใจเสียนะครับจิตใจเข้มแข็งจิตใจเข้มแข็งมีเหตุมีผลอันนั้น เป็นสุดยอดปรารถนาของทุกคน ร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งเป็นสุดยอดปรารถนาเพราะฉะนั้นก็จะมีวิธีการ ที่เรียกว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านเมื่อเกิดสิ่งนี้มาแล้วก็นอกจากภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็มีหลักธรรมทางพุทธศาสนา เข้ามาเป็นตัวเพิ่มนะเป็นตัวเพิ่มให้จิตใจร่างกายเราแข็งแรง ยิ่งขึ้น อันนี้ถ้าพูดกับคนโตนะก็จะพูดประมาณนี้ แต่จริงๆการรักษากายรักษาใจนี่ มันสำคัญกับทุกคนเด็ก ก็สำคัญ ถ้าเด็ก ร่างกายดีนะร่างกายดีรักษากายได้ก็คือไม่ไปดื้อไปซนให้เกิดอุบัติเหตุ ให้เจ็บแข้งเจ็บขา เจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้นะครับ โชว์ได้ไหมนี่หลานชาย ขี่จักรยานเกิดอุบัติเหตุ มาโชว์ มาโชว์หน่อย
เป็นยังไง
นี่ แผลเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> อันนี้คือรักษากายไม่ดี รักษากาย เพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษากายให้ดี อย่าให้เป็น อย่าให้ได้รับการบาดเจ็บ พอได้รับบาดเจ็บ สิ่งที่ตามมาก็คือได้เสียเงิน อันดับแรก ได้เสียเงินไปซื้อ ได้เสียเงิน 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 แล้วก็นอกจากเสียเงินแล้วเสียอะไรอีก เสียเวลา เสียเวลาเรียน บางคนก็อาจจะได้ขาดเรียน เรียนไม่ทันเพื่อน เลยได้เสียความรู้ เพราะฉะนั้นการรักษากายเป็นเรื่องสำคัญนะ ความมั่นคง ทุกอย่างเริ่มที่กายแข็งแรง จำไว้นะน้องคนดี ความมั่นคง ทุกอย่างเริ่มที่ร่างกายแข็งแรง ถ้าร่างกายไม่แข็งแรง ทำอะไรก็ไม่ได้ ทำนี้ก็ไม่ได้ ทำนั้นก็ไม่ได้ สมมติว่าไปเจอถุงเงิน ถุงเงิน เขาบอกว่า คุณเอาไปได้เต็มที่ คุณมีกำลังแค่ไหน คุณเอาไปแค่นั้น แต่เงินที่เขาให้ เป็นเงินเหรียญ เธอคิดว่าเธอจะหาบได้สักกี่พัน เธอจะหาบเหรียญได้กี่พัน แต่ตาหาบได้เป็นแสน หาบได้เป็นแสน <laughs> เพราะตาแข็งแรง ตาไม่หาบครั้งเดียว หาบได้หลายครั้งนะ หาบได้หลายครั้ง อ๋อ แสดงว่าคนนี้ไม่ใช่คนไทยนี่ อาจจะ อันนี้รู้แล้ว เขาพิมพ์ทวนคนนี้ พอตาตอบว่าไม่ได้ เขาก็เลยเลิกคุย ก็เลยคุยเป็นภาษาอังกฤษ แสดงว่าเขาถามว่าคุยสเปนได้ไหม แสดงว่าไม่ใช่คนไทย กี่โมงแล้วตอนนี้ กี่โมง นาฬิกา
11 โมง 34 นาที
11 โมง 34
วันนี้เอาไปไหน